โอ้ ยอดมากเลยครับ
ผัดจนมันเหลือง
นานมากครับเป็นตั้งปีแล้วครับ
เป็น10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วโอ้แซ่บมากครับ
แต่ว่าย้ายที่บ่อยแต่ว่าย้ายที่บ่อย
หอมด้วย
นี่ใส่น้ำสูตรของทางร้าน
อ๋อมีซอสพิเศษด้วย
เรียบร้อย
เรียบร้อย มาครับมื้อนี้ มือเปิดร้านยิ่งใหญ่เลยนะของตำนานสุรินทร์ มีศิลปินมากมาหลายตาเลยล่ะเพิ่งประทานทางอาบน้ำก่อน โอ้โหแฟนคลับทายกันเต็มเลยคุณ ไม่เนี่ย <laughs> เราแดงกันมากนะครับผมโอ้ สวัสดีครับ ยอดเลย พี่ฝ่ายพี่ใครกันมา
ตายตายตาย
ทักทายเลย
ตายเลย
พี่ฝ่าย
ล้างรถแล้วนี่
อาบน้ำประทานมาพี่
เขาไม่ support นะครับ
สุดยอด เย็นมาก ส่วนกำนันครับผม <laughs> ว้าวคนเยอะมากครับผมวันนี้ ตลาดเมืองใหม่ไอคิวครับผม ต้องซิมให้ได้ครับ
มาช้าจังเมื่อกี้เอง
นะครับ
ผัดไฟแดงเมื่อกี้เอง ไม่เก็บกระทะเลย
ว้าหอมเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวผัดโชว์ให้อีกรอบนึง
<laughs> โอ้มุมดีดีมากเลย
ต้องหาโต๊ะให้โต๊ะหนึ่งข้างใน
ได้เลยครับเอาเรื่องกินแบบ ขออนุญาตนะครับ โอ้กับแกบย่างดีเลยนะครับ ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม
เอาแล้วเด้อ
มันอยาก โอ้เยอะมากครับนี่เป้าหมายครับผมก๋วยเตี๋ยวแท้
เดี๋ยวไปให้ลูกค้าสแกนก่อน
เมืองสุรินทร์สุรา ไม่รู้เราว่าผมเป็นคนสุรินทร์ รูปหล่อลากสิ่งน้อยธรรมดาที่ไหน สาวกรุงมาเห็น เธอต้องตกใจ นึกว่าเราซาไทยตัวดำดำโอ้ดี สาวกรุงเทพทำไมถึงสวยแต่เรา นี่ขี้เมา แต่ก็มีหัวใจ ไปสู่ขอ คิดค่าสินสอดเท่าไร ไม่ว่าจะเป็นแค่ไหนพี่จะพี่ช้างไปโคแต่งงานเดินเลี้ยง
วันนี้พี่กินพริกไปกี่เม็ดนี่
มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
ใช่อ่ะพี่กินพริกไปกี่เม็ด
<laughs>
หนูดูทุกคืนเลยพี่
เดี๋ยวลองวันนี้ครับเดี๋ยวลอง
ขอถ่ายรูปส่งงานแป๊บนึงนะ
เจ้าของร้านเปิดให้เลยนะครับผมสุดยอด อะไรครับ โซน ชื่นใจครับ ครับ เรามาเขาร้านนี้ก่อนโมเลยครับเพราะว่าเหล้ายังไม่หมดเลย หูหอมมากเลยผัดได้ฝีมือมาก เดี๋ยวซิมแบบยังไม่ต้องปรุงครับผม ไข่แบบไม่ไหม้หอมๆ เหมือนแต่น้อยผมกินเลย ร้านประจำน้ำเราโตดุงครับก็จะไปพัดที่เมืองเลย สุดยอดเลยครับผมนี่แหละของแท้ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ซิมหมูซิมหมู Perfect.
ไหนแซ่บแล้วมันนี่หาปรุงเล็กน้อยครับผม ชอบเปรี้ยวหวานสักหน่อย เดือดเดือด ว้าว พริกนาที่เผ็ดมาก เนี่ย perfect เลยว่ะที่นี่นี่กินน้ำปลาหอมด้วย เดี๋ยวน้องๆทักทายอยู่ทางนี่ก็พี่ไปกินบักพริกมาตั้งเม็ดแล้วมื้อนี่ <laughs> ตามได้เรื่องกินพริกครับผม บรรยากาศน่ารักถนนสุรินทร์ครับ โอ้โห ยิ่งปรุงยิ่งแซ่บครับผม รสชาติได้มากเลยแบบนี้ สุดยอด เหงื่อออกเลย ครับ ได้ถอดเสื้อเลยครับผมขออนุญาต พริกเผ็ดสาใจมากเลยแซ่บมากครับ นี่นะครับร้านที่ชอบครับบอกเลย ผัดได้เซียนสุดๆ ซื้อเอาไปฝากไปก็ รับรองดีใจเบิร์ดครับแซ่บขนาดนี้ ระวังก่อน ให้เขาไปจวดต่อครับผมให้แบบ บาวแดงมาท่านทางยังมาโคบกันได้เลยครับผมฝ่ายไม่ได้ครับอย่าง เดี๋ยวเจอเขาอีกเยอะ อันนี้เขาเพิ่มพลังเอาแรงไปก่อน เป็นผู้ใหญ่ก่อน ว่านกันยางมากินเหล้าปลาครับทักทายกันอีกแล้ววันนี้ก็เลย
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับผม เอานี้ไหม
ได้แล้ว
<laughs> สวัสดีปะ สุดยอดครับผม ทำลากันคืนสุดท้ายแล้วก็กลับแล้วครับ
กลับเมื่อไหร่มื้อนี้
มื้ออื่น
มื้อตอนเช้า
เที่ยงพุ่นละครับ
ประมาณสักเที่ยง
เดี๋ยวสิมาเล่นน้ำอยู่บ่ายหน่อย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมากป๋าแล้วเจอกันยงงานเจอกันเดี๋ยวผมจะทักทายตลอด
ได้ครับ
ป๋าซื้อหยังก่อนครับ
พ่อกัน ซื้อเบิ้มครับ
ป๋าเบิ้มนะครับผม
ปลาเบิ้มปลาเบิ้มครับ
สุรินทร์นะครับ
ครับ
ครับ ป๋ามันน่ารักกันเลยครับผมสุดยอดมากไปแล้วพี่ สุดยอดสุดยอดครับเพชร สุรินทร์ลัสตา